สวัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิตการต่อวงจรไฟฟ้าวงจรอนุกรมโดยใช้ตัวต้านทานนะครับผม อุปกรณ์ที่เราจะใช้กันนะครับผมมี มัลติมิเตอร์ ตัวต้านทาน ผมใช้เป็นตัวต้านทาน ห้า สีนะครับผม ในการอ่านค่าตัวต้านทาน ห้า สีเนี่ย สามสีแรกเราจะเป็นตัวตั้งนะครับผม ตัวสีที่สี่เนี่ยจะเป็นตัวคูณ แล้วก็สีที่ห้าจะเป็น เปอร์เซ็นต์ความผิดพลาดนะครับผม จากตัวต้านทานที่ผมมีนะครับผมเป็นค่าสีแดง แดง ดำ น้ำตาล น้ำตาลนะครับผม จะอ่านค่าได้ สองพันสองร้อย โอห์มนะครับผม หรือ สองจุดสอง กิโลโอห์มนะครับผม แหล่งจ่ายให้วงจรนะครับ ผมใช้เป็นฐาน เก้า โวลต์นะครับผม แล้วก็ตัวต่อ นี้สายไฟนะครับผม สายไฟแบบปากคีบง่ายต่อการทดลอง แล้วก็โฟโต้บอร์ดนะครับผม เดี๋ยวเราลองไปต่อวงจรกันเลยนะครับ นี่เป็นรูปวงจรที่เราจะต่อกันนะครับผม เอาตัวต้านทานสามตัวมาอนุกรมกัน นี้แนวในการต่อโฟโต้บอร์ดนะครับผม แนวเส้นเนี้ยเป็นแนวที่ต่อถึงกันนะครับผม แล้วก็ แนวเส้น ตรงนี้ถึงตรงเนี้ยเป็นแนวที่ต่อถึงกันทั้งเส้น แล้วก็ฝั่งเนี้ยจะไม่ถึงกันนะครับผม เพราะว่ามีเส้นตัดผ่านอยู่ตรงนี้ ในการต่อวงจรต้องระวังนะครับผม เพราะว่าเส้นตรงนี้มันถึงกัน ถ้าเราต่อตัวต้านทานโดยต่ออย่างนี้ มันจะเป็นการ ช็อตได้นะครับผม ในวงจรนะครับ อาร์ หนึ่ง เราค่า สองจุดสอง เค นะครับผม แล้วเราก็ต่อไป แล้วก็ตัวต้านทานตัวที่สองค่า สองจุดสี่ เค นำมาต่ออนุกรมกันนะครับผม ปลายด้านหนึ่ง ไปต่อเข้ากับ R ตัวที่หนึ่ง แล้วก็ อาร์ สาม ค่า สิบ เค นะครับผม ปลายด้านหนึ่งเนี่ยไปต่อเข้ากับ อาร์ สอง แล้วเราก็จะเหลือแรงจ่ายที่จ่ายให้วงจรนะครับผม ก่อนที่เรานำจะนำถ่านไปจ่ายให้วงจรนะครับผม เราจะลองมาวัดค่า แรงดันของถ่านกันก่อนนะครับผม โดยใช้มัลติมิเตอร์เนี่ยปรับย่านวัดไปที่ โวลต์กระแสตรงนะครับผม ก็นำสายสีแดง จิ้มไปที่ขั้วบวกของถ่านนะครับ แล้วก็นำสายสีดำจิ้มไปที่ขั้วลบของฐาน แรงดันที่วัดได้นะครับ แปดจุดหกหนึ่ง เราก็บันทึกไปในตารางนะครับ แรงดันหน่วยเป็นโวลต์นะครับ เราก็นำ ตัวนี้ แล้วก็ สายสีแดงนะครับขั้วบวก เราไปจ่ายให้ทางฝั่ง อาร์ หนึ่ง แล้วก็สายสีดำ เราไปต่อ ที่ อาร์ สาม นะครับ ที่เราจะวัดกันนะครับผมมีค่า ไอ ที นะครับหรือว่าคือค่ากระแสรวมในวงจร ในการวัดค่า กระแสรวมในวงจรนะครับผมเราต้องทำการเปิดวงจร ออกนะครับเพื่อนำ มัลติมิเตอร์เนี่ยเข้าไปต่ออนุกรมเข้ากับวงจรเพื่อวัดกระแส เราเปิดวงจรตรงนี้นะครับผมแล้วเราก็นำมัลติมิเตอร์เนี่ย ย่านวัดกระแสเนี่ยเข้าไปต่ออนุกรม กับวงจร โดยเราปรับมัลติมิเตอร์ไปที่ ย่านกระแสนะครับผมหรือว่าแอมแปร์ เราไม่รู้นะครับว่ากระแสในวงจรเนี่ย มีค่าเยอะหรือว่าน้อยนะครับเราจะปรับ ไปที่ย่านสูงไว้ก่อนนะครับผม ก็ นำปลั๊กคีบ คีบที่ด้านหนึ่งของสาย แหล่งจ่ายไว้ แล้วก็ ปลายสายนะครับ คีบเข้ากับมิเตอร์ ส่วนปลายด้านหนึ่งอีมิเตอร์นะครับผม เอาไปวัด เอาไปจิ้มที่ อาร์ หนึ่ง นะครับ หรือเราจะใช้ ปลั๊กคีบต่อ เหมือนกันนะครับผม สายสีดำ แล้วก็ไปคีบเข้าที่ R นะครับ เห็นว่ากระแสที่ขึ้นมา น้อยมากเลยนะครับผมเราลองปรับเป็นย่านวัดที่ละเอียดขึ้น เป็นย่านมิลลิแอมนะครับผม แล้วก็ลองวัดใหม่ แล้วเราก็บันทึกค่าลงในตารางนะครับผม ค่ากระแสรวมในวงจรของเรา ศูนย์จุดห้าแปด มิลลิแอม เราก็ทำการถอด สายออกนะครับ ต่อมาที่เราจะวัดนะครับผมค่าแรงดันตกคร่อม อาร์ หนึ่ง หรือว่า วี อาร์ หนึ่ง นะครับ สายข้างเราก็ต่อให้ครบวงจร มัลติมิเตอร์นะครับเราจะวัดที่ย่านแรงดันกระแสตรงนะครับผม ไปที่ย่าน วัดแรงดันกระแสตรง เราจะทำการวัดคร่อมตัวต้านทาน อาร์ หนึ่ง นะครับผมเพื่อ หาค่าเพื่อวัดค่าของแรงดันตกคร่อม อาร์ หนึ่ง นะครับผม โดยเราจะวัดคร่อมไปที่ อาร์ หนึ่ง เลย แรงดันที่อ่านได้นะครับผม หนึ่งจุดสองแปด แล้วเราก็บันทึกลงในตารางค่า ของเรานะครับผม หนึ่งจุด สองแปด โวลต์นะครับแรงดันตกคร่อม แล้วเราก็วัดอย่างนี้กับ อาร์ สอง อาร์ สาม นะครับผม นี้ อาร์ สอง ค่าแรงดันตกคร่อมที่อ่านได้นะครับ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ แล้วเราก็บันทึกค่าไปนะครับ นี้วัดแรงดันตกคร่อม อาร์ สาม นะครับ ห้าจุด แปดหก โวลต์นะครับ แล้วเราก็นำค่าแรงดันที่เราวัดได้ ทั้งสามตัวนะครับผม มาบวกกัน แรงดันตกคร่อม อาร์ หนึ่ง นะครับ หนึ่งจุด สองแปด โวลต์ บวกกับ หนึ่งจุดสี่ แล้วก็แรงดันตกคร่อม อาร์ สาม นะครับ บวกด้วย ห้าจุดแปดหก โวลต์ แปดจุดห้าสี่ นะครับผม เป็นแรงดันใกล้เคียงกับแรงจ่ายที่จ่ายให้วงจรนะครับผม แปดจุดห้าสี่ โวลต์ เดี๋ยวเราลองไปคำนวณค่าทางทฤษฎีกันนะครับผมว่า จะได้ค่าใกล้เคียงกับที่เราวัดออกมาไหม นี้เดี๋ยวเราลองมาคำนวณค่าทางทฤษฎีกันนะครับผมว่า จะได้ใกล้เคียงที่เราวัดออกมาไหม ค่า E นะครับผมจากวงจรเนี่ยเราจ่ายให้ วงจร เก้า โวลต์ ส่วน ไอ ที เราจะหาได้จากสูตรกฎของโอห์มนะครับ I เท่ากับ E ส่วน R นะครับผม แต่ก่อนอื่นเราต้องทำการ หาค่า อาร์ ที รวม เพื่อเอามาใช้ในการหา ไอ ที นะครับผม ในวงจรอนุกรมเนี่ยค่า อาร์ ที เราจะหาได้จากสูตร อาร์ ที เท่ากับ อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง บวก อาร์ สาม นะครับผม เท่ากับ อาร์ หนึ่ง เรามีค่า สองจุดสอง กิโลโอห์ม บวกกับ อาร์ สอง เรา สองจุดสี่ กิโลโอห์ม อาร์ สาม สิบ กิโลโอห์ม ได้เท่ากับ สิบสี่จุดหก กิโลโอห์ม นะครับผม แล้วก็หาค่า ไอ ที ไอ ที จะเท่ากับ E ส่วนด้วย อาร์ ที เท่ากับ เก้า โวลต์ หารด้วย สิบสี่จุดหก กิโลโอห์ม นะครับผม ได้ ศูนย์จุดหกหนึ่งหก นะครับ หรือ ศูนย์จุด หกหนึ่งสอง นะครับ เราเอาทศนิยม สอง หลัก เราปัดหลักที่สามมา ศูนย์จุดหกสอง มิลลิแอมป์นะครับ เราก็บันทึกลงในตาราง หาค่าแรงดันตกคร่อม อาร์ หนึ่ง เราจะหาได้จากสูตร วี อาร์ หนึ่ง เท่ากับ กระแสที่ไหลในวงจรนะครับ กระแสรวมที่ไหลในวงจร ไอ ที คูณด้วย อาร์ หนึ่ง นะครับ หรือถ้าเราต้องการหาค่าแรงดันตกคร่อม อาร์ สอง ก็จะเป็น วี อาร์ สอง เท่ากับ ไอ ที คูณด้วย อาร์ สอง นะครับ เราอยากทราบแรงดันตกคร่อม R ตัวไหนให้เอา ไอ ที ไปคูณกับ R ตัวนั้นนะครับ จะได้ค่าแรงดันตกคร่อม ของ R ตัวนั้นมา ไอ ที เราค่า ศูนย์จุดหกสอง มิลลิแอมป์นะครับ คูณด้วย สองจุดสอง กิโลโอห์ม เท่ากับ หนึ่งจุดสามหก โวลต์นะครับผม เราก็ลองบันทึกค่า ในตาราง หนึ่งจุด สามหก โวลต์ ค่าแรงดันตัวคร่อม อาร์ หนึ่ง นะครับผม เราก็หาค่าแรงดันตัวคร่อม อาร์ สอง กับ อาร์ สาม ต่อนะครับ V อาร์ สอง เท่ากับ ไอ ที คูณด้วย อาร์ สอง เท่ากับ อาร์ สอง เราค่า สองจุดสี่ เค นะครับ ได้ หนึ่งจุด สี่แปด โวลต์นะครับ แล้วเราก็บันทึกลงในตาราง ก็ค่า วี อาร์ สาม แรงดันตัวคร่อม อาร์ สาม ไอ ที คูณด้วย อาร์ สาม ได้ หกจุดสอง โวลต์นะครับ แล้วก็บันทึกลงในตาราง เรานำค่าแรงดันตัวคร่อม R ทั้งสามตัวมาบวกกันนะครับผม ได้ เก้าจุดศูนย์สี่ โวลต์นะครับ ใกล้เคียงกับแรงจ่ายที่จ่ายให้วงจรนะครับผม นี้ค่า ที่เราวัดได้กับค่าที่เราคำนวณมา มีความแตกต่างกันอยู่นะครับ เพราะว่า แรงดันที่เราจ่ายให้วงจรเนี่ย ไม่ถึง เก้า โวลต์นะครับ แปดจุดหกหนึ่ง โวลต์ ค่าที่เราวัดออกมาได้ก็เลย จะน้อยกว่า ที่เราคำนวณออกมานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณครับ